อันนี้ผมจะทำ Ep2 ให้กับแม่ ออมนะครับ นี่ นี่บนอีกครั้งหนึ่งแต่รอบนี้คือผมตกแต่งเพิ่มนะครับ หนึ่งสองสามลงไป เอาลงไปสิ นี่นะครับ อืม นี่นะครับอืมตกลงไปนะครับอึ๊บ เดี๋ยวแม่ออมก็ดูนิ่งๆเลยนะครับ ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวไม่พูดแล้ว ความจริงอันนี้ก็แค่บอลลูกแรกนะครับ มันจะมีบอลลูกที่สองมาอีกนะครับ เดี๋ยวดูตารางก่อน ไงมาแล้ว บอลลูกที่สอง นี่คือบอลลูกที่ มันจะมีบอลอันนี้อีกครับบอล อีกอันหนึ่ง เอ๊ะ ถามจริงเหมือนเคยวางบอลไว้ตรงนั้นนะ มันติดอยู่ที่ไหนสักที่แหละ นี่ไง ลูกเหล็ก โอ๊ยเผลอลบไม่เป็นไร เอาบอลอีกบอลหนึ่งมา ทำเพื่อแม่ โอ้ยอุ้ยมานี่กลับมานี่ โอ้ยมีอะไร เฮ้ย ระหว่างนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะแม่ออม ตืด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  ชา ดีดาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดาดา นี่นะครับ ลงพอดีปั๊บเลย ง่าเป็นไงครับแม่ออม แค่นี้แหละครับแม่ออม